อ่ะ
ราศีกรกฎเนี่ย ปัจจุบันนี่ดวงดาวในดวงใครรู้ป่ะ
เป็นดวงใคร
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
อ๋อ
เป็นผู้บัญชาการไอ้ยาปราบปรามยาเสพติดอยู่ พระราชมรณะ
ครับ ขึ้นต้น
ย้ายหรือเปล่าแล้วจัดดับด้วยย้ายไหมเนี่ยโดนไหม
ขึ้นต้นอย่างนี้
เนี่ยดูแล้วกันย้ายโดนไหมเนี่ยโดนแน่นอนเนี่ยราศีเป็นไงเนี่ย
<laughs> ขึ้นต้นอย่างนี้ ครับ
ราศีกรกฎ สัญลักษณ์คือปู
อืม
ว่าเดินขาโกงไม่ตรงกัน พิมพ์เวลาปูตกใจไปที่ไหน
เดินตกทางปะคะ
<laughs> เดินตกตา เดินตกตา
แปลว่าบ้านห่างทะเลบ้านห่างทะเล
ใจไปตกตา ว่าทะเล เวลาทะเลเนี่ย ห่างทะเลแสดงว่าต้องอยู่ภูเขาหรืออยู่อย่างนี้
<laughs> ไม่รู้จักปู
ทะเลปูตกทาง ปูตกกระจายไม่ไปที่ไหนหรอกไปที่ไหนรู้ไหม ปูตกกระจายลงรู
อ๋อ
ไม่ค่อยไปยุ่งอะไรใครไม่ค่อยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเขา ปูตาจะโปน
อ่า
ตาที่โปเนี่ยไปถึงอะไรถ้าเป็นสมัยนี้เขาเปรียบเทียบอะไรรู้ไหม Google
เป็น อ๋อเป็น Google
อ๋อ
เป็นเรดาร์เป็นอะไรทำนองเนี้ยสอดส่องหาความรู้
อ๋อ
ความรู้ที่ได้มาไม่ได้ทำอะไรหรอก
ก็แค่รู้
เอาไว้ป้องกันตนเอง
อ่า
แล้วก็ เป็นราศีที่รักษาผลประโยชน์ได้ดี ใครก็ตามที่ว่าเวลาเราจะเลือกผู้แทนเนี่ย
ฮะ
เวลาเราจะเลือกผู้แทนอ่ะ
ให้ไปรักษาผลประโยชน์ให้เรา
ให้รักษาประโยชน์เราก็ต้องเลือกราศีกรกฎ
อ๋อ
อย่างนั้นก็เหมือนกับพิสิทธิ์พิเวชชาชีวะนี่ราศีกรกฎ
ครับมีใครอีก
ก็เชื่อมั่นได้ ว่าเอ้ย
เขาจะไปรักษาผลประโยชน์ให้เรา
เขาเอาให้เราเอ้ยยังไงมันก็ไม่ค่อยโกงเว้ย
อ่า อ่าอ่า
มันก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่าราศีอื่นแต่ผมไม่ได้บอกว่าราศีไหนโกงไม่โกงนะ
อ่านั่นไม่เกี่ยวนั่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่เราบอกว่าราศีเนี้ย
รักษาผลประโยชน์ให้กับเราได้
รักษาประโยชน์ให้เรา
ครับ
นี่อย่างนี้
ฮะ
แล้วชอบบริการชอบรับใช้
ชอบอ๋อ
ชอบด้วยบริการเขาไม่ บริการก็ไม่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเพราะชอบบริการประชาชน
อ๋อ นี่คือราศีของผู้ให้
ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าคุณไปเอาราศีอื่นอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเอาราศีอื่นมาเป็นผู้นำเราอะไรเราเป็นยังไงล่ะ
เอาไปเอาราศี
เขาก็ไปฟ้องเห็นไหมเนี่ยไอ้ที่เมื่อวานออกมาในงานเอามาฟ้องอ่ะ
โอ้ ครับ
ไอ้อะไรไอ้ที่ว่าไอ้ เป็นผู้แทนไอ้ อะไรคณะกรรมการอะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไรนะเนี่ย เอามาฟ้องเราแน่นอน
อืม
นี่แล้วเราเป็นศัตรูกับเราเป็นศัตรูกับประชาชน
โอ้
นี่อย่างนี้ แต่ถ้าราศีนี้เขาจะไม่ฟ้องเขาจะรีบไปบริการเลยว่า
ครับ โอ้เดือดร้อนเหรอครับ มาเดี๋ยวผมช่วย
นี่
นี่
เพราะฉะนั้นนี่ต่อไปนี่เวลาเราจะเลือกตั้งนี่เราต้องดูราศีด้วย
อ่า
นะครับเราเลือกตั้งต้องดูราศีด้วยเลยว่า
ครับ อย่างนั้นเดี๋ยวพรรคการเมืองจะหาผู้สมัครก็ต้องมาหาเราก่อนเพื่อให้เราดูก่อนว่าราศีนี้จะดูแลประชาชนดีหรือเปล่าอ่า
แต่บอกเลยนะ
ครับ
บอกล่วงหน้าเลยยังไงก็ไม่เลือกแน่นอน นะใครรู้ไหม
<laughs> ใคร
พอพลังประชารัฐ
อ๋อฮะ
อืม
บอกเลยไม่เลือก
ครับ
ทำไมเพราะคุณโกหก
อืม
โกหกเรื่องรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
โกหกเวลาบริหารบ้านเมืองก็โกหกเรื่อง วัคซีน
อ่า
โกหกเรื่องอะไรโกหกเรื่อง โน่นนี่นั่น หมอพอหมอเพฟอะไรต่างๆตัวนี้อะไรต่างๆตัวนี้คุณโกหกผมทุกเรื่องเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็เวลาเขาออกมาคุณก็จะไปจับคุณอีก
อ๋อ
ไปหาเรื่องคุณอีก ผมบอกเลยผมไม่เลือกคุณ
อืม
แล้วก็บอกเลยว่าจะแล้วก็ถ้าจัดรายการก็จะ หาคนอื่นมาเชียร์คนอื่นให้แทนคุณ
อ๋อ
นี่อย่างนี้นะบอกตรงๆเลยนะ
ฮะ
มาจับเลยก็ได้ไม่ไปกลัวคุณหรอกนะแม้ผมยังดังอยู่แล้วนะยัง
เออถ้าจับจะดังเลยใช่ไหมจับจะดัง
ดังเลยยังดังอยู่แล้วมันจับได้เลยนะ
อ่า
คดีขี้หมาเนี่ย
นะ
ถูก
ไม่ชอบกันจะไปร้องกันทำไมใช่ไหมเออ
นะ
ครับ
แต่ถ้าคุณเอายามาให้ผมฉีดสักเข็มเดียวผมเจียบคุณเลยนะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเลย
ผมเปลี่ยนทันทีเพราะผมเป็นคนเห็นกับผลประโยชน์ไง บอกเลยนะไอ้ที่เข้ามาใหม่ยาตัวใหม่นะให้ผมเข็มเดียวนั่นแหละ
<laughs> กลับมาเชียร์เลย
กลับมาเชียร์เลยแล้วก็ไอ้นี่นะครับ
นะไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากกว่านี้
ขอให้บริการประชาชน จริงๆที่พูดทุกวันนี้ก็อยากให้บริการประชาชนนั่นแหละครับอย่าโทษประชาชน
ครับ
นะครับอย่าโทษประชาชน
ทีนี้ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีอธิบดี
อ๋อนี่ วันที่14เมษายน
มีความ ยังไงก็ตามเนี่ยมันจะมีดีเอ็นเอ มีเชื้อ
ฮะ
มีความสูงส่งมีความ ยิ่งใหญ่
อันนี้เชื้อดีอันนี้เชื้อดี
มีความยิ่งใหญ่อยู่ที่บ้าน
อ่า
เพราะว่าตั้งแต่ 14 เมษายน ปี 64 เนี่ยกรมการปกครองก็ไปติดที่หน้าบ้าน
ครับ
หน้าบ้าน
อ่า
ว่าบ้านนี้เป็นอธิบดีนะ
อ่า
อะไรอย่างนี้
บ้านตรงข้ามก็เป็นธงชัยนะ
บ้านตรงข้ามเป็นธงชัยนะครับ
อ่า
แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่อะไรที่เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องอะไร
อึดอัดสุดๆอืม
จะต้องเสียหาย จะต้องอะไรต้องถึงกาลเวลาเนี่ยถึงกาลเวลา
ถึงกาลและเวลาคำว่าถึงกาลและเวลาทีไรเนี่ยนะไม่ใช่ข่าวดีแน่
เอาอะไรจริงอะ ถึงกาลเวลา
ๆอ่า
ที่ถึงอะไรที่จะต้องขึ้นเมรุเผา
ฮะ ครับ
ขึ้นเมรุเผา เห็นไหมว่า พระอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้ก็มาดาวพุธตรงนี้แล้วดาวพุธที่อยู่เนี่ย
ดับอีก
ธรรมดาเนี่ยเราใช้ดาวพุธเนี่ยในการดำเนินชีวิตเนี่ย
เจรจาหาทางรอด
มาเดินที่บ้านเรา
ครับ
ไอเราก็นึกว่าจะเชื่อถือได้ในการพูดการจาอะไรต่างๆแต่นี้
ครับ
โดยเฉพาะวันที่1ถึงวันที่6เนี่ย
โกหกเป็นไฟ
ดับด้วยอะไรด้วยเสียหายใหญ่อะไรใหญ่
ครับ
มันเสียหายทั้งหลายเรื่องหลายราวทั้งการเงินการทองกิตติยศชื่อเสียง
ครับ
ความเป็นผู้นำอะไรต่างๆที่เสียหายหมดอะไรหมด
อืม
นี่นะครับเพราะอะไรเพราะจากการ คำคิดกับคำพูดนี่
ครับ
ที่ว่ามีปัญหา
มนุษย์เราสองอย่างนี้ก็แย่แล้วความคิดไม่ดีคำพูดไม่ถูกเนี่ยนะ ครับ
แล้วก็มีดับที่บ้านเรา
ครับ
วันที่8
อ่า
เป็นวันที่บ้านเราไฟดับ
ครับ
ไอ้คำว่าดับก็คือไปถึงใครดับ
ตัวเองเอ้ย
ถ้ามีการเป็นการตายใครตายผู้หญิงตาย
ผู้หญิงตาย
ผู้หญิงตายถ้ามีการตายนะผู้หญิงตาย หรือว่าเป็นวันที่อะไรติดโควิดได้อะไรได้ได้หมดแหละนะเป็นวันที่ติดโควิดก็ได้
ผู้หญิงที่มีชื่อเสียง
ให้มีชื่อเสียงด้วยอะไรด้วย
ผู้หญิง ที่มีชื่อเสียงนะครับต้องระวังวันที่8ให้มาก
คนดังด้วยเป็นคนดัง
ต้องเป็นคนดังนะ
คนดังนะครับ
ครับ
แล้วก็ เจ้าชะตานั่นน่ะ ระยะวันที่1ถึงวันที่7ไม่ดีเลยวันที่8 ยันตี
ครับ
2ไม่ดีเลย การใช้สื่อภาษากระดาษ paper มีปัญหามีอุปสรรค เวลาวันที่8สิงหาเวลาตี 2ไปแล้ว
ครับ
ดาวพุธยกเขาที่เหลืออาทิตย์คนเดียว
อ๋อโดดเดี่ยว
เวลาอยู่คนเดียวนี่ดีกว่า
อ่า
เพราะมีแสงสว่างเพราะเป็นมหาจักร
ครับ
เจ้าชะตาเนี่ยจะต้องมีสถานะใดสถานะหนึ่งในการที่จะมีชื่อเสียงมีกิตติยศมีความเป็นผู้นำ
หาทางออกของตัวเองเจอ
ถ้าเกิดว่าทำนองนี้นะ
ครับ
มีสถานะในสถานะหนึ่งในการเป็นผู้นำจะเหนื่อย
ฮะ
เงินเข้าบ้าน
ครับ
การเงินมีการวิวาทวิวาทมีเกิดปัญหาอุปสรรคในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
วุ่นวายสุด
ทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินมาจากการงาน
ๆครับ
ทะเลาะกันเรื่องการเงินที่มาจากการงาน
ฮะ
แล้วก็
อ่า
เวลา
สิบนี่ออกก่อน
16 เวลา 16ไปแล้วเนี่ย ที่บ้านก็ไม่มีคนดังแล้ว
ครับ
เปิดบ้านมาเจอพระเสาร์ตรงๆนะเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนตัวนี้ก็
ฮะที่
นะฮะ แต่จะให้คุณวันที่16สิงหา
ครับ
ให้คุณวันที่16สิงหา ไอ้ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยดาวการงานเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้ดาวการงานแข็งแรงขึ้น
ครับ
ตั้งแต่20กรกฎาคม ดาวการงานเนี่ยได้ลาภผลประโยชน์ด้วย
ฮะ
เวลาวันที่9ที่8ตี2ไปแล้วดาวการงานเกิด
เกิดวิวาทะ
วิวาทวิวาทเกิดปากเสียงวิวาทวิวาท
ครับ
เกิดทัศนคติไม่ตรงกันอะไรกัน
ครับทำให้ลาภหาย
นะทำให้ลาภหมดไปอะไรไป
ครับ
16 สิงหาดาวอาทิตย์ดาวการงานยกเข้านี่
ครับ
เล็งพฤหัส ด้านการเงินเนี่ยมันมีคนสนับสนุนมันมีอะไรต่างๆตัวนี้แต่จะมีปัญหา อะไรนิดหน่อยแต่ก็
ปากเสียงไง
ยังได้อยู่อะไรอยู่ นะครับ
แต่เงินไม่ก้อนเล็กนะอาจารย์เงินไม่ได้ก้อนเล็กแต่ได้แน่ๆนะ
มันเป็นเงินที่มาหลายทาง
อ่า
เงินที่มาจากไหนเงินมาจากเงินประกันก็ได้เงินอดีตชาติก็ได้เงินการเป็นการตายก็ได้นี่
เงินจากการงานก็ได้
เดี๋ยวเงินจากการงานก็ได้นะครับนี่เงินมาหลายทาง
ครับ
นะครับ แต่เจ้าชะตานะมีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนใหญ่
อืม
มีโอกาสได้ลาภเงิน7 หลัก8 หลักได้อะไรได้
ครับ
มีโอกาสใช้ก็มีโอกาส
โดยเฉพาะวันที่
นะ ทีเนี้ย ไอ้นั่นคือจุดเด่นในรอบอะไร
ในรอบ
ในรอบ
ปีเลยนะ
ในเรื่องเกี่ยวกับลาภก้อนใหญ่ในรอบปีเลย
รอบปีเลยรอบปี
แล้วการเงินมันเป็นเกษตรด้วยนะ
ครับมันได้แน่ๆได้แน่
มันก็มีโอกาสได้เงินจริงอะไรจริง แต่ตัวเองเป็นไง
ๆตัวเองอ่ะหงอยอ่ะ
ตัวเองเนี่ยไม่มีกำลัง
อืม
ที่บ้านไม่มีกำลังนะครับแต่ว่า เรื่องการเงินนี่มีสิทธิ์ได้เงินสูงมากใช้คำว่าสูงมาก
อ่า
การงาน เนี่ยไอการงานอย่างที่บอกเกิดปากสีวิวัฒน์วิวา
ครับ
คู่ครองคนรัก หุ้นส่วนวันที่16 สิงหาเนี่ย เพน แล้ววันที่16 สิงหาดาวพระเสาร์ตัวนี้ที่เพนเนี่ยหวยออกด้วยเลข 7เนี่ย
อืม ไม่ 1 สิงหาถึงเพน
1 สิงหาเพนเอาก็จะผิด1 สิงหาเพน เพนต้องกี่วัน
เพน3 วัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่1 สิงหาเนี่ยต้องมีเลขอะไรเลข 7เลขวิ่งเลข7 16 สิงหาวิ่งเลข 5นี่นะครับอันนี้
7 นะครับ 16 สิงหาวิ่งเลข5 16เนี่ยไปเพนเรื่องผู้ใหญ่
ครับ
นะครับ
วันที่1 สิงหามี14 องศาเท่ากันกับ69 องศาเท่ากันดาวที่แสดงอาการมี3 6 4แต่ถ้าวิ่ง ต้องเลข7เพน
อืม
นะครับ แล้วก็ วันที่16 สิงหาเนี่ย มีดาวพฤหัสเลข5นะเพน3 1 4 1 2 5 2 2 5 7 2 5 7 2 5 8 5 7 8อะไรอย่างนองนี้
นี่ แหมพอราศีสุดท้ายนี่บอกละเอียดเลยนะ บอกละเอียดเลย
นี่
ดังนั้นถ้าใครดูแล้วไม่ดูของราศีกรกฎนี่ก็
นะครับ
อาจจะไม่ได้เห็นตัวเลขชัดเจนนะครับครับ หมดแล้ว
อันนี้เอาไอ้ มีอะไร
น้องพิมพ์ดูซิ
มีคอมเมนต์ค่ะ บอกว่า
นี่
ย่าหนูป่วยตอนนี้ปี93 ปีแล้วค่ะ
ก็ขอให้ดีขึ้นครับขอให้ดีขึ้น
ก็แทง 93ไง นี่ อย่างนี้ต้องโหวตกันต้องให้ท่านผู้ชมได้บอกว่า มีน้องพิมพ์มาจัดรายการเนี่ยดีไหมให้โหวตมาชวนกันมีไม่มีเอางี้ดีก้ว่าโหวตกันอย่างนี้ดีกว่า
ได น้องพิมพ์อ้อนหน่อย
อ้อนยังไงดีคะ
ก็อ้อนที่ว่าหนูอยากมาจัดรายการกันอยากมาทักทายกับ ท่านผู้ชม อะไรอย่างงี้
เจอกันครั้งหน้าให้มีหนูไหม
เอ้ยเมื่อกี้ต้องถามราศี แรก นี่ราศีสุดท้ายแล้ว
ยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันด้วยนะคะ
นะครับวันนี้ก็ครบถ้วนทุกราศีแล้วนะครับอีก10-20 นาทีก็จะเคอร์ฟิวแล้วผมต้องขอตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวกลับไปโดนด่านะฮะ ก็วันนี้ทีมงานทุกคนนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์บุญสุภาน้องพิมพ์และผมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดที่ชมที่คอมเมนต์ก็มาทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์ที่อวยพรก็ขอบคุณและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดเดือนหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ